สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแปรงสีฟัน foreo issa mini 2 ค่ะ แปรงสีฟันจากแบรนด์โปรดของเรานะคะ แบรนด์ FOREO ที่เขาทำทั้งเครื่องล้างหน้า เครื่องนวดหน้า เครื่องกำจัดขน และตอนนี้เขาก็ออกแปรงสีฟันมาใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเราซื้อรุ่น issa mini 2 นะคะ จริงๆแล้ว Issa รุ่นแรกเนี่ยเขาทำไว้สำหรับเด็กให้มันแบบเล็กๆ น่ารักน่าแบบน่าแปรงอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย issa mini 2 เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยที่เราเลือก issa mini 2 เพราะว่ามันพอดีกับปากเราพอดี เพราะว่าตอนแรกอะซื้อ Issa 2 แบบรุ่นปกติแหละ แต่ก็ 1 คือแพงกว่า อันนี้อันเล็กเนี่ย 4,200 นะคะ ถ้ารุ่นIssa 2 ธรรมดาเนี่ย 6,000 บาท เราก็เลยโอเค ยังทำใจไม่ค่อยได้ แล้วก็พี่ที่เซฟอร่าเขาบอกด้วยว่าผู้หญิงอะใช้แค่มินิก็พอ เพราะว่าถ้าใช้รุ่นใหญ่มันก็จะใหญ่เกินไป แล้วก็สีที่ใช้นะคะ สีนี้ชื่อสี White Strawberry นะคะ มันมี4สีให้เลือก มันมีสี Strawberry มันมีสี ม่วง มันมีสี Summer Sky สีฟ้า แล้วก็สี Mango Tango สีเหลืองนะคะ สีสวยมากๆเลย issa mini 2 เนี่ยที่มันต่างจากรุ่นแรก เพราะว่ามันเนี่ย ใช้มันมีไอ้นี่เข้ามา มันมี PBT Polymer เข้ามานะคะ ซึ่งมันจะทำให้ช่วยกำจัดคราบ plaque อะไรอย่างเงี้ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หัวแปรงอันนี้คือถอดเปลี่ยนได้นะคะ หัวแปรงน่าจะราคาอยู่ที่ 890 บาทนะคะ ซึ่งถ้าใครมีตัวเครื่องสีนี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเปลี่ยนหัวแปรงเป็นสีม่วงฟ้าเขียว ไม่มีสีเขียว ม่วงเหลืองฟ้า สีต่างกันแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างแค่สี แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีรูปหน้ายิ้มอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีรูปหน้าเบื้องอยู่ตรงนี้ ถ้าหน้ายิ้มเนี่ยมันจะขึ้นตอนที่เราเนี่ยแปรงฟันครบ2นาทีนะคะ ซึ่งเวลาเราแปรงเนี่ยเราก็จะแปรงฟันธรรมดาเลยใส่ยาสีฟันธรรมดาแล้วก็แปรงเข้าไป แล้วก็พอแปรงเนี่ย30วิเนี่ย มันก็จะกระพริบว่าให้เราเปลี่ยนข้างละ แล้วก็เปลี่ยนไปข้างนี้อีก30วิกระพริบ ข้างบน30วิ แล้วก็พอเสร็จสุดอันที่4เนี่ย30วิเนี่ยก็คือครบ2นาทีแล้ว มันก็จะสั่นปี๊บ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 4รอบ เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าครบ2นาทีแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ การแปรงฟันของเราเสร็จแล้ว2นาที เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะว่ามันสั่นไหม เนี่ยหน้ายิ้มมันก็จะขึ้น ได้ยินเสียงไหม สั่นเบามาก แต่ว่าถ้าเป็นหน้าบึ้งเนี่ยมันจะขึ้นตอนที่เราไม่ได้แปรงฟัน มากกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าบึ้งมาให้เราเนี่ยรู้ว่าเราต้องแปรงฟันแล้วนะ เกิน 12 ชั่วโมงแล้วนะคะส่วนราคาของ ISSA Mini 2 นะคะ คือ 4,200 บาทนะคะ ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าจะบอกว่า ใช้มาประมาณ 2 เดือนแล้วเนี่ย คือมัน นุ่มมากนะคะ จนบางทีเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มเกินไป ส่วนใหญ่จะชอบใช้ตอนเช้า เพราะว่าเหมือนกับตอนกลางคืนเราแปรงดีแล้วไง แล้วตอนเช้าก็เหมือนไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าอันเนี้ยคือมันนุ่มมาก นุ่มแบบ เหมือนไม่ค่อยเอาอะไรออกไปให้เลยอะ่ะ เหมือนถามว่าแปรงสะอาดไหม แปรงสะอาดค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่มันนุ่มมากจนเรารู้สึกว่า คือเป็นคนชอบความรุนแรง ชอบอะไรรุนแรงรุนแรงให้มันรู้สึกว่ามันสะอาดอะแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันไม่จำเป็นต้องรุนแรงแปลว่าสะอาดใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือเราชอบตรงที่ว่า พกพาสะดวกด้วยนะคะ สามารถ ไปเที่ยวกับเราได้ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยก็คือเป็นสาย USB ธรรมดาเลย ก็คือสามารถหาได้ทั่วไป แบบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก ไม่ต้องถือสายที่ชาร์จแท่นชาร์จอะไรไปเยอะๆ เพราะว่ามัน อันนี้คือมันชาร์จได้กับ USB เขามี USB ให้เลยก็เสียบกับเปลี่ยนหัวกับ iPhone อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สะดวกมากๆ แล้วก็สีสันน่ารักสดใสนะคะ เราจะมาพูดถึง เอกลักษณ์ของตัวเครื่องนี้บ้างนะคะ คือมันสามารถสั่นได้ถึง 9,000 ครั้งต่อนาทีนะคะทำให้แปรงสะอาดมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย 9,000 ครั้งต่อนาที แปรงทั้งหมด 2 นาทีก็เป็น 18,000 ครั้งทีเดียว สะอาดมากๆ นอกเหนือจากนี้นะคะ foreo issa mini 2 นะคะ เขายังมาพร้อมกับ รับประกัน 2 ปีนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเราซื้ออะไรของ FOREO มาเนี่ย เราสามารถเอาเข้าไปในแอปได้ แล้วเขาก็จะให้เราพิมพ์ว่าซื้อเมื่อไหร่ ซื้อที่ไหน ให้ถ่ายรูปใบเสร็จเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะบอกว่าประกันของเราจะหมดเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยชาร์จ เพียง 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถอยู่ได้ถึง 6 เดือนเลย คือดีมากชอบ FOREO ตรงนี้ที่มันชาร์จครั้งเดียวแล้วมันแบบ ไปได้สะดวกเลย อันนี้คือเพิ่งชาร์จ แค่ครั้งเดียวเองครั้งแรก แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้ชาร์จอีกเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ชาร์จอีกนาน แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นที่ให้แปรงลิ้นนะคะ ซึ่งเป็นคนชอบแปรงลิ้นอยู่แล้ว ใช้แปรงธรรมดาเนี่ยก็จะต้องมาแปรงลิ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือสะดวกมากสำหรับเรา แล้วก็อันนี้เนี่ยพี่เซวาร่าก็ยังบอกอีกว่าถ้าใครไม่แปรงลิ้นใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ย คือซิลิโคนอันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยไอ้แผ่นบริสโตอะไรตรงเนี้ย คือมันเหมือนกับ ที่ล้างหน้า FOREO เลยค่ะ ทำให้มันแบบนิ่มนุ่มมากแล้วก็ดีต่อ ร่างกายดีต่อผิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ไม่สมมติว่าใครไม่ใช้แปรงลิ้นใช่ไหมก็สามารถใช้อันเนี้ยเวลาเราทา eye cream ใช่ไหมเราก็สามารถใช้ตรงเนี้ย มา ทำให้ eye cream มันเข้าไปได้เหมือนข้างหลังของ Foreo Luna 3อะค่ะ ที่มันเป็นข้างหลังที่มันเป็นแบบให้ใช้แบบ anti aging massage อะไรเงี้ย อันเนี้ยมันคืออันเดียวกันเลย แล้วก็เราสามารถเอามาทำอย่างนี้กับ eye cream ของเราได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองแปรงให้ดูดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหนสะอาดขนาดไหนค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองแปรงให้ดูเลยนะคะ เราก็จะใส่ยาสีฟันปกติเลยนะคะ แล้ว ใส่น้ำนิดหน่อย เราก็จะแปรงเลยค่ะ ถ้าเขินๆหน่อยเคยยังพันหน้ากล้อง พอครบ30 วิแล้วมันก็จะกระพริบนะคะ ให้เราเห็นด้าน นุ่มมากๆ มันก็จะขึ้นยิ้มว่าเราแปรงครบ2 นาทีแล้วนะ แปรงลิ้นกันบ้าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดมากๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย